สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ วันนี้เราไปตามติดไปส่งลูกสาวที่กองถ่ายหนังนะคะ เรื่อง She Comes at Night ค่ะ ซึ่งน้องยูกินะคะ รับบทเป็นผีสาวแสนสวยนะคะ งานนี้บอกเลยนะคะว่าสนุกมากๆเลยนะคะ รอติดตามรับชมนะคะ ซึ่งอาทิตย์นี้เกือบทั้งอาทิตย์นะคะ ที่ลูกสาวจะต้องไปที่กองถ่ายทำนะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกสาวกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพี่เฟิร์สนะคะไลฟ์สดพูดถึงเรื่องราวระหว่างที่รอน้องถ่ายทำกันเลยค่ะ
มีช่องสำรอง
เฟอร์
บอ
เพราะว่าหนูรักเฟิ
เชออย่า shot feel น้อง
ร์ส
สร้างใหม่มันก็ต้องรอให้
เฟิร์สกับเชอเป็นเพื่อนกันนะครับแม่
ครบ1,000อยู่ดีอะพี่
ไม่ใช่ หนูอ่ะเกิดก่อนเฟิร์สแต่ว่าเฟิร์สอ่ะไปอยากเป็นเพื่อน
ไอที่เอ้ย TikTok หลักยังคนติดตามหมื่นเลยนะ
แล้วเฟิร์สอ่ะอุ๊ยแม่แม่ถ้าหลังกล้องอ่ะเฟิร์สอ่ะ shot feel หนูเก่งกว่า
แต่ผมเสียดายช่องเก่า 300,000กว่า
คือแบบโอ้โห แทบร้องไห้อ่ะแม่
เกือบ 400,000 แล้วแต่ว่าก็เด้าบ่อยนี่แหละปิว
อืม พี่เฟิร์สน่ารักขอบคุณครับ
ดีนะ
เอ้า
ยูกิลงแล้วแต่ว่าไม่ใช่คนนี้ค่ะพี่เขาแค่เดินผ่านมา
แล้วก็เดินผ่านไป
ระดับ ฮอลลีวูด
เอออันนี้มีเหตุผลแม่มีเหตุผลเพราะว่ามันเป็นระดับ
ใช่ ระดับฮอลลีวูดใช
เอออันนี้มี่เหตุผล
อุ้ยคนไม่ลดเลย
อ้าวเออแปลกนะลูกครึ่งทุกคนเลย
ใช่ อยากกิน
ยูกิก็ญี่ปุ่นเนาะ
ข้าวอยู่ร้านโฟก
ใช่
โฟกไหนนะ
ยูกิก็ญี่ปุ่นทุกคนญี่ปุ่นเอ้ยทุกคนแต่อะไรนะลูกครึ่งหมดเลยเดาแค่นี้
คือหลายแท่ story ยุกิน่ะ เอ้าแม่ แซวลูก ใครนะ นานเงียบนิดนึงลูกเชอ
น้องเชอโคนยาวแล้วเดนี่
บอ อยากรีดผมอ่ะ จะถ่ายรูปไปให้แม่แอนดูดีกว่า
แม่จะเที่ยงแล้วแม่กินข้าวยังอ่ะ
ไปรีดผมดีกว่าเดี๋ยวค่อยเข้าไป
ถ่ายรูปอะไร
ถ่ายรูปกับพระเอก
อ๋อ ใช่ใช่ใช่เราต้องไม่พลาด
เวลาภาพยนตร์ออกใช่ไหม
เอาบอลมานี่
แป๊บนึงกู สร้าง TikTok ใหม่ก่อน
คุณยูนานเขากำลังสร้าง TikTok ใหม่นะครับแม่ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเจอกัน31นะคะทำงานต่อละ ขอบคุณนะครับพี่แซมสู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับแม่ๆคนไหนที่กำลังทำงานอยู่ มีถ่ายต่างประเทศด้วยไหมคะ ไม่ได้มีถ่ายต่างประเทศครับ แต่ถ่ายอยู่ที่ไทยเราใช่ครับ เป็นโลแบบ โลเป็นน่าจะเป็นป่ามันน่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็นออก แนวอีสานนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอยู่ในอีสาน แม่จะรอดูบอลหลุด
อะไรนะ
ใช่ แม่จะรอดูบอลหลุด
หลุดเลย
อาจจะหลุด spoil ว่าใครหรือเปล่า รถข้างหลังเหมาะกับเฟิร์ส ถอยมินิเลยอันนี้เหรอแม่
แม่แม่ครับผมมีช่องสำรองแล้วนะครับมาติดตามให้ถึงพันเลยครับพ่อไลบอลบิน
คือขั้นหน่อยแค่ แม่จะว่าเฟิร์ส
ไลได้อีกทีวันที่5 มิถุนา
เอ็นดูพี่ยู
กับปุ๊ก
พ่อ
นานอ่ะ
เหรอ
เซ็งเลย
เชอจะได้มา ไลฟ์สดแล้วนะคะ เพราะว่าเฟิร์สไม่ชอบไลฟ์สดให้แม่ๆดูใช่ไหม เวลาแสดงสดอะ
ใช่ ใช่ลูกเดี๋ยวบอลก็โป๊ะใช่บอลเขาโป๊ะเก่ง
อุ้ย แรงมาก
แม่ อืม คุณบอลนะ
แม่แม่อย่าแกล้งผมดิ
น้องเชอ
อ่านไม่
ถ่าย3 คนเลย
ได้แม่ จริงๆวันนั้นหนูก็ถ่ายพี่นิกกี้น้องยูนะแม่แต่ว่าหนูไม่ได้ลง
เฟิร์สก็ไม่ได้ลงเฟิร์สยังไม่ได้ลงเลยเพราะว่า ใช่น้องเฟิร์สไม่ค่อยไลฟ์สด แม่ เฟิร์สพูดไม่เก่งอ่ะ แมนมาไล มาไลโลดหล่า
พี่บอลมาทำให้เฟิร์สไอไลฟ์เฟิร์สสนุกหน่อย
แม่ แม่บอกว่าแมนมาไลโลดหล่า
กูยันอะไรมันบินคือกู
น้องเชิญไลฟ์เลยค่ะ
อ้าวแม่
ไม่ได้เดี๋ยวไรมันบินไม่มีช่องทำยอดกาแฟเพิ่มนะเว้ย
น้องเฟิร์สชอบลง story ใช่ครับเฟิร์สจะลง story เป็นส่วนมาก ไม่ค่อยโพสต์ด้วย
รูปก็ไม่ส่งให้ค่ะแม่แม่ฟ้องเลย
อีเฟิร์สในระหว่างที่ช่องกูบินมึงอันนี้เลย
อะไรนะ สายตาสั้น
มึงขายกาแฟให้ยอดถึงกูเร็วๆเลย
ตอนนี้
80 ออเดอร์แล้วนะเว้ย
หวังพึ่งน้องเชยอย่า <laughs> เฟิร์สเธอแม่บอกว่าเธอไม่มีประโยชน์
เอาสิเอาช่องมายืมไลฟ์หน่อยได้เปล่า
ได้
พี่แลต้องฝั่ง
เอาให้
แม่คนไหนพูด
ไม่ใช่
ห้ามบิน
เต้เต้ ฝากกระเป๋าหน่อยนะไปเข้าห้องน้ำก่อน
ตอนนี้หวังพึ่งน้องเชออย่างเดียวเลย
มาพี่จะไลฟ์ TikTok ด้วย
แม่อ่ะ
ไลฟ์หนีบผม
แม่ไปยืนไลฟ์แบบเท่าๆหน้าทุกงาน เชอ แม่อุ้มบอกว่าแม่ไปยืนไลฟ์แบบเท่าๆหน้าห้านทุกงาน
แม่อุ้มแม่ไม่ต้องไปไลฟ์แล้วค่ะ แม่จะปวดขา
ไลฟ์บ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งลูกเฟิร์ส ครับแม่เฟิร์สจะพยายามไลฟ์
แม่ขายกาแฟเลยแม่อุ้ม
น้องเชอลงรูป เลยค่ะ รูปสวยน้องเฟิร์สสู้ๆขอบคุณครับเปล่านะเฟิร์สน่ารักเหมือนกันครับขอบคุณครับ
อุ้ยลืมเอายางมาไหม
แม่เฟิร์สเป็นคนพูดไม่เก่งนะเอาดีๆ เจ็บหน้าอก เมื่อวานไปยก weight มา ไม่ได้เล่น กี่วันประมาณ3-4 วันได้ แม่ทานข้าวกันหรือยังครับ แบบนี้ก็เก่งแล้วลูกขอบคุณครับแม่
ไม่มียางอ่ะ ยางอะไร ยางแบบเอาผมขึ้นก่อน
เวลาเมา เว้าเก่งบอก
จะได้ไหมล่ะ จะถามหายางแบบ
<laughs> เวลาเมาเว้าเก่งบอก <laughs> เวลาเมาเว้าเก่งมาก
จับไว้
เหมือนตอนนี้ <laughs> เจ็บหน้าอกเพราะอกหักเหรอแม่ อกหักได้ไงไม่ได้มีแฟนครับ กินกาแฟอุ้มรักแต่เช้ายัง อิ่มอยู่เลยอ๋อ
น้องจับไป
เดี๋ยวจะเห็น ไลฟ์ลุคใหม่ขอก็
เออจับนั่งจับไว้ก่อน
แม่
เสีย
เฟิร์สจะกล้ามโตเหมือนพี่ชัดเหรอครับ คิดว่าน่าจะ แต่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแม่เพราะเฟิร์สเป็นคน
นี่เคยเปิด
ตัวเล็กนิดเดียวเดี๋ยวถ้ามันใหญ่ไปเดี๋ยว มันแคบ ปกติก็แค่นอยู่แล้ว
จับไว้ตรงนี้
สวัสดีน้องเต๋าแม่ เต๋าเข้ามาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว โสดสนิทปะครับโสดสนิทครับไม่มีใคร
ตอนนี้เป็น
โสดสนิทโสดจริง
เอเล่บิวตี้นะคะ
ไม่มีใครครับ
เล่บิวตี้
สวัสดีทุกคนที่เข้ามา
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้น้องเข้าไปอ่านบทรอบที่2นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ออกมาพัก ประมาณ10 นาทีตอนนี้กำลังเข้า กล้ามโตจะเป็นบอดี้การ์ดบนเวทีให้น้องยู <laughs> ใช่ครับตอนนี้บอลบอกไม่กล้า หยอกเฟิร์สแล้วแม่เพราะว่า บอลบอกว่าเฟิร์สทำแรง พวกปากแข็งเกมทุกลาย FC จากชัยภูมิ ค่ะ อ๋อขอบคุณนะครับชัยภูมิบ้านเกิดน้องยูบ้านแม่อุ้มนะครับจังอำเภออะไรครับ แม่อุ้มอ่ะชอบแซวหน่อยจัง ใครมาเอ่ย
คน
แม่นั่นนี่ปะ แม่ยูครับนี่ดิ
หนีผมหน้าพัดลม
แม่พ่อคิดถึง
มันเรียบอยู่แล้ว
มาก แม่พ่อบอกว่าแม่อันพ่อแม่บอกว่ากินข้าวปะใด พ่อปะเห็นหน้าแม่ปะเห็นหน้าพ่อเอาหนีเอาหนีว่าสัน <laughs> เมื่อวานบอลเอากาแฟไว้บนหัวที่นอน พี่หลอยไปกินซองหนึ่งขี่ท่านเศร้าอยู่ <laughs> โอ้ย สวัสดีนะครับ สวัสดี
ยาพ่อหรือยัง
นี่ มีคนดังเข้ามาดูเรานะครับ
อมอ่ะ
ทุกคน
ไอ้ที่ต่อยาวยังยาวแล้ว
สวัสดีครับพ่อตุ้มสวัสดีค่ะ บอสจะลง
ถึงเดือนเลยแสดงว่าหนู
พ่อแม่บอกว่าบอสจะลงใจ
สะสมทุกวันเกิน
เฟิร์สน่าจะเป็นผจอเด็กสุดตอนนี้ เด็กสุด <laughs> มั้งแม่
ปักตะกร้าได้ไหม
น่าจะเด็กสุดนะครับพี่
ปักได้ไหม
เพิ่ง15 ปีเอง เรียนยังไม่จบ
อุ้ยน้ำปลาร้าไหทองคำมีโปรโมชั่น2 ขวด100
น่าดูมากๆเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าหนังแนวนี้สนุกสนานแถมนะคะ บอกเลยค่ะตื่นเต้นต่างหากนะคะ แอดก็เป็นแฟนตัวยงของหนังแบบนี้เหมือนกันนะคะ ยิ่งได้ลูกสาวมาแสดงนะคะ บอกเลยค่ะว่าอดใจแทบไม่ไหวแล้วนะคะ อยากจะดูแล้วค่ะ อย่าลืมไปเชียร์เป็นกำลังใจให้ลูกสาวกันเยอะๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ภาพสวยๆจากน้องยูกิค่ะ และก็ไลฟ์ดีๆจากพี่เฟิร์สด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ